ขนมทองเอกสำหรับขนมทองเอกนะคะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ แป้งสาลี1ถ้วยตวง น้ำตาลทราย1ถ้วยตวง กะทิข้นๆนะคะซึ่งกะทิมาจากมะพร้าว400 กรัม น้ำเปล่าเศษ1/4ถ้วยตวงนะคะคั้นแล้วจะได้กะทิ1ถ้วยตวงค่ะ ไข่แดงประมาณ12ฟองค่ะ วิธีทำนะคะ เราใช้น้ำตาล ทรายเทลงไปในกระทะทองนะคะกะทิ ค่ะ นำไปตั้งไฟนะคะ เราจะเคี่ยวไฟปานกลางไปเรื่อยๆนะคะจนส่วนผสมของเราข้น เราจะเคี่ยวส่วนผสมไปจนข้นนะคะจนเป็นยางมะตูมลักษณะของยางมะตูมก็คือคล้ายๆกับนมข้นหวานนะคะข้นขนาดเดียวกัน ค่ะประมาณสัก20นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเมื่อเราคนไปนะคะ ได้ระยะเวลาแล้วนะคะก็จะมี ส่วนผสมจะมีลักษณะข้นนะคะเป็นยางมะตูม เราจะปิดไฟนะคะยกลงค่ะ ช่วงนี้เราจะปล่อยให้น้ำเชื่อมเย็นลงเล็กน้อยนะคะ ค่ะส่วนผสมจะเริ่มเย็นแล้วนะคะเราจะเริ่มใส่ไข่ค่อยๆใส่ไปทีละฟอง คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่ฟองต่อไปค่ะ การคนนี้ต้องระวังไม่ให้น้ำเชื่อมร้อนจัดนะคะไม่นั้นไข่จะสุกจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ค่ะเมื่อไข่เข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง ไฟที่ใช้ไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ ค่ะเมื่อส่วนผสมเริ่มร้อนนะคะ เราจะค่อยๆใส่แป้งลงไปค่ะ คนไปจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ค่ะเรากวนไปจนส่วนผสมจะร่อนออกจากกระทะนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ตักใส่ภาชนะไว้ ค่ะเราจะได้ส่วนผสมที่ต้องการแล้วนะคะ จับเป็นก้อนๆนะคะ ถ้าเสร็จใหม่ๆนี่มันจะร้อนจัดเพราะฉะนั้นเราทิ้งให้มันเย็นเล็กน้อยนะคะค่อยๆจับ ค่ะปั้นเป็นก้อนกลมอัดลงไปในพิมพ์ อัดแรงๆนะคะลายจะได้คมขึ้น จะร้อนนะคะ ค่ะเราจะนำมาเคาะนะคะ จะได้ขนมที่ลักษณะสวยงามดังนี้นะคะ ค่ะ เมื่อได้ขนมจำนวนตามที่ต้องการแล้วนะคะเราจะนำทองคำเปลวมาตกแต่งเล็กน้อยนะคะ ตามเคล็ดนะคะ Khanom Thong Ek นะคะจะมีทอง ตกแต่งส่วนบนค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปจัดใส่ภาชนะนะคะให้สวยงาม ค่ะเราจะได้ขนมที่สวยงามดังนี้นะคะ